เหลือเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เหลือกี่ลูกแล้ว สวัสดีค่ะ ขาสั้นชายล้วนป้ายส้มมาแล้วนะ ใครรอนะคะ ขาสั้นชาย ตัวนี้แก๊ปเสื้อยืดแขนยาวก็มาแล้วพี่โจ๊ก10กว่าลูกเอง American Eagle ฮะ รุ่นนี้นะคะชายล้วนนะ Dickies ค่ะ ไนกี้จ้า ตัวนี้นะรวมเวทปอยกีฬาเซิร์ฟเหมือนเดิมโอ้แชมเปี้ยน เวทปอยคาโก้กีฬากางเกงเซิร์ฟรวมกันนะคะ 3,500 เท่าเดิมลูกค้า เฮอเล่เฮอเล่ตัวนี้เฮอเล่ ถ้าหญิงเหรอคะหญิงมันเป็นนี่นะแชมเปี้ยนหญิงมีแต่ยีนนะคะถ้าหญิงล้วนมีแต่ยีนนะ เก็บไว้ให้พี่สองอ่ะโอเคได้พี่โจ๊ก ตัวนี้คาโก้ค่ะ โอเคตลาดใกล้เปิดแล้วนะ ใครซื้อได้ก็ซื้อนะคะพี่เบอร์คาบี้ค่ะ เพราะว่า มันมาแล้วมันก็หมดเร็วมากนะคะรุ่นนี้ หู Nike big logo นะคะ โอเคเดี๋ยวให้เบนเลือกให้ตัวนี้ลี ตัวนี้มา20กว่านะคะวันนี้ไปแล้วเกือบ 10แล้วนะคะ
เก็บไว้แล้ว เก็บไว้ให้สาม
รุ่นนี้นะวันนี้ไปเกือบ10แล้วนะคะมาแค่20กว่าลูกเปิดรีวิวให้ Adidas ใครรออยู่นะคะถ้าผ่านมาเห็นรีวิวแล้วสั่งได้เลยใครจะเอาลูกรีวิวพิมพ์รับมาส่งฟรีนะคะกระสอบรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม
มันบอกตัวนึงฝากเก็บไว้ให้สาม
สวัสดีค่ะช่วงนี้ไม่ได้ขายหนูเลยยำแหนมโอ้น้องน้ำขายของกินไปก่อน เขาไม่ให้ขายเสื้อผ้าทำถูกต้องแล้วนะคะถ้าเรามีวิชาชีพติดตัวทำกับข้าวเป็นทำขายไปก่อนเลย ลูกค้าพี่บางคนก็ไปขายของกินเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เนาะ ใครตลาดใกล้เปิดแล้วก็ สามารถสั่งได้นะคะเพราะว่าจนของลงรัวๆเลย สวัสดีค่ะพี่คำแพงของพี่คำแพงหนูส่งแล้วนะเมื่อวาน2กระสอบนะอันนี้ Under Under มีคนรับหรือยังยังนะคะถ้ารับพิมพ์รับได้เลย ทอมมี่จ้า มาแค่20กว่านะ ใครจะสั่งรีบสั่งค่ะสั้นรุ่นนี้ได้เลยได้เลยพี่อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอีกแล้วกูเอ้ย <laughs> แชมเปี้ยนเมื่อกี้นะคะ แบรนด์ดีรุ่นนี้นะคะราคาถูกมากขายแบบถูกๆไปเลยนะคะ เสื้อผ้าล่มมีนะ 3,500 เดี๋ยวเปิดคลิปต่อไปนะคะผ้าล่มปะมาใหม่ป้ายนกแก้ว วันนี้ของลงใหม่ หลายรายการเดี๋ยวทยอยรีวิวทยอยเปิดใครจะสั่งอะไรติดตามไว้ก่อน มีคนรับแล้วพี่คำแพง พี่คำแพงเอาลูกใหม่ก็ได้นะ หนู แก๊ปค่ะหนูเพิ่งมาเมื่อกี้เองพี่อันเนี้ย คนรอเยอะนะนอติก้านะคะคนรอเยอะบางคนยังไม่เห็นบางคนยังไม่ว่างมาดูนะคะบางคนมาไม่ทันก็มีนะคะรอบที่แล้วลงวันเดียวหมด นะคะ20กว่าลูก บางคนมาไม่ทันก็มีนะคะ ใครที่ทันใครที่ดูอยู่แล้วคิดว่าอยากขายนะคะสั่งได้เลย ราคา 3,500 บาทค่ะคุณพี่ อันนี้มันเป็นชายล้วนนะมันเป็นชายอย่างเดียวจะไม่รวมหญิงนะ ถ้ารวมชายหญิงมันจะถูกกว่านะคะ อันนี้มันเป็นชายล้วนเนาะขาสั้นกีฬาตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะขาสั้นกีฬา ขาสั้นกีฬายังไม่เข้านะน่าจะ 3-4 วัน แล้วแต่ว่าอะไรเข้าก็ยังไม่รู้ อาดิดาสดอกตัวนี้สวยมาก วางแถบเนี่ย ดีดาสดอกดีดาสดอกค่ะ แชมเปี้ยน นอติก้านะคะ แบรนด์ออกดีรุ่นเนี้ยแล้วก็งานดีด้วย ขายดีนะคะ ใครรออยู่จัดได้เลย ตัวนี้ Dockers cargo นะคะ งานชายหญิงมีรุ่นโปรโมชั่น 2,300 เหลืออยู่2กระสอบเลยไม่ได้รีวิวเลยพี่เอ้ย Adidas ขาสั้นนะถ้าเป็นรวมชายหญิงมันมีรุ่นป้ายฟ้าโปรโมชั่นนะคะจาก 2,900 เหลือ 2,300 มันเหลือ2ลูกสุดท้ายใครจะเอาทัก inbox ไปสั่งได้เลย ตัวนี้ Under ค่ะ กางเกงสแล็ก 2,700 พี่คำแพงของผู้ชาย อันนี้ Adidas จ้ะกีฬา45 กิโลนะ130 140 ตัวได้นะใช่ป่าวะ ลืมมาแล้วไม่ ได้รีวิวนาน <laughs> ใครอยากได้ชายล้วนนะคะ 3,500 นะ โปโล Billabong ดูดี ค้าไซส์นะคะแต่รุ่นนี้จะเป็นของไซส์ของคุณผู้ชายเด้อ Reebok เป็นกางเกงที่ใส่ได้ตลอดนี่ดาร์ตนะคะตัวไหนเลอะตัวไหนเปื้อนเอาไปซักเอานะลูกค้า Dockers เอ่ยไนกี้เนี่ยค่ะ แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบ ถ้ารุ่นที่กำลังรีวิวอยู่ 3,500 บาทนะคะ American Eagle อย่างเงี้ยพี่แบรนด์ห้างแบรนด์ ดีนะคะ เนื้อผ้าดีรวมชายหญิง 2,300 จ้ารวมชายหญิง 2,300 เฮอเล่ โอ้อันนี้สวยจังเลย อุ้ย Billabong นะตัวนี้ surf อะไร Billabong โลโก้ big big Billabong นะคะ Billabong ครับ เนี่ยเป็นกางเกงแบบสบายๆ Nautica นะคะเป็นกางเกงใส่ได้ตลอดใส่ได้ทุกวันนะคะคุณผู้ชายแชปค่ะตัวนี้ ซื้อไปลูกหนึ่งนะคะก็แบบมีรวมทุกอย่างเลยถ้าเป็นรุ่นนี้นะ เอารวมชายหญิงได้เลยพี่ทักแชทได้เลยนะทัก inbox นะคะทักข้อความเพจได้เลยนะบอกว่าเอาขาสั้นรวมชายหญิง 2,300 บาท 1 ลูกนะคะ กางเกงกีฬาตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย แวนค่ะกีฬาน่าจะ3 วันนะโปโล 2-3 วันน่าจะมีมาอีกนะคะ ทักแชทใช่ค่ะ Adidas ทักแชทได้เลยค่ะพี่ทักเลย อะไรวะเนี่ย CK ดูดิแบรนด์ดีๆทั้งนั้นนะ แบรนด์นอกนะคะต่างประเทศ เขาก็ทำผ้าดีอยู่แล้วอ่ะนี่ป้ายห้อย เอาอะไรทำอะไรเนี่ย สะบัดเบาๆพอ โอ้เซิร์ฟสวย ผ้ามันดีพี่ขายถูกแก๊ป <laughs> ไม่มีขายาวขายาวมันก็จะมีเป็นรุ่นอื่นน่ะคุณพี่ ขายาวก็มีแบบอื่นนะคะ ขายาวก็มีขายาวเอวยืดมั่งกางเกงเวทปอยกางเกงสแล็ก กางเกงยีน แชมเปี้ยนหุ้ยแชมเปี้ยนอย่างนี้หลายตัวแล้วเนาะ แชมเปี้ยน ลูกค้าไปคัดไปแยกทำราคากันได้เลยเบอร์คาบี้นะคะตัวนี้ ใครจะสั่งนะคะสั่งได้เลยของเพิ่งลงนะ ไนกี้ใครที่ตลาดปิดอยู่นะคะ ถ้าใกล้เปิดแล้วก็สั่งเก็บไว้ก่อนได้นะเพราะว่ารุ่นนี้นะคะถ้าหมดแล้วลูกค้าต้องรออีกทีหนึ่งเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าเลย กว่าจะมีมาอีกรอบนะ หิวไอติมเลยว่ะ <laughs> ฟังเพลงแล้วหิวไอติม ลีตอนนี้ เกงวอร์มขายาวมี 4,500 พี่
ตู้เย็นซื้อไว้อยู่ไม่ใช่เหรอของอีกเพียบเลย
เหลือลูกสุดท้ายป้ายนกแก้ว ปาตาค่ะตัวนี้ปาตานะ
ไม่ว่าจะแค่ไหนต้องไปต่อให้ได้นะครับสูดหายใจลึกๆฮึบ
ครับครึ่งก็ได้มั้งเลย
แล้วสู้ไปด้วยกันนะครับ ส่ง
โคลัมเบียค่ะตัวนี้เป็นคาโก้นะ
บ้านรับส่วนลด 120 บาท สั่งเลยเฉพาะที่โลตัสออนไลน์
พาไปไหน
วางเนี่ย อ่ะแคปนะทุกคนใครจะเอารุ่นนี้นะคะ แคปหน้าจอทักแชทเพจได้เลยนะคะ 3,500 บาทนะคะมาแค่20กว่าลูกนะหมดแล้วก็ต้องรออีกทีนึง เดือนหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะเสื้อผ้าล่มนะคะ